สวัสดีครับผม มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาใส่เบ็ดปลาดุกครับ ว่าสิหมานบ่หมานครับ มากับพี่ออดครับผม ไปลุ้นนำกันครับ ว่าสิหมานบ่หมานครับผม ไปเลยครับ อู้ ปลาขะแยง ปลาขะแยงครับพี่น้อง ขะแยงใส่พอต้ม ใส่ใบมะขามอ่อนนี่แหละครับ <coughs> หลังแรกก็หมานเลยเด้ครับผม ตอดเราหมานเลยตอด ยังบ่หักบ่ครับ <laughs> มันบ่ปักขาบ่ ไปลุ้นกันต่อครับผม ไป อู้ เอาอีกแล้ว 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 เนาะ เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ ไปนะครับ ไปนะครับ
โอ้ย หลุดตัวติ
โอ้ บ่ทันซ้ำ
ทัน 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 เก็บมา เก็บมา
มาอยู่ มาอยู่ อยู่ อยู่ครับ อยู่ อยู่ครับ อยู่ อยู่ครับผม
โอ้ย บ่แม่นตัก มันมักเบ็ดน้อยนะ
โอ้ เนาะ
เอ้ย ไป ไป ปลาดุกใหญ่ครับนี่ โอ้ย ขอซะปลา
โอ้ย เจ๋วแหววครับน้อง เบิ่ง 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 บักใหญ่เลยครับ เบิ่งครับ 3 นิ้วครับ 3 นิ้วครับ หัวครับ
ได้ยินเสียงอีกแล้ว
อู้ ปัดมาแล้ว ฝนตกลัดแรงครับมื้อนี้ ปลามันหาวน้ำฝนครับ
นี่หลับไปมื้อเช้านี่โตส่ำนี้แหละนี่
โอ้ย แจ๋วแหววเลยครับ เหลืองอุ้ยหุยครับ โอ้ หมานๆ ครับ หมานๆ ตัวนี้บ่ต่ำกว่า 3-4 ขีดครับ 4 ขีด บ่แม่นครึ่งโลพุ้นล่ะครับ ใหญ่แฮงนี่ครับ ไปครับ ได้ยินเสียงแล้วครับ น่าสิถืกอีกครับ โอ้ ซ่อน ซ่อนเนาะ ซ่อนใส่โปน ใส่ปนครับ ไปลุ้นกันต่อครับ ตอด ตอด ปลาดุกยักษ์ ปลาดุกยักษ์ โอ้ พี่น้อง โอ้ เหลืองอุ้ย
ขอเด้อครับ
เกี่ยวเข้าซ้ำ โอ้ย ปานใดครับ ไซส์นี้ครับ วัดแจ๋วแหววครับพี่น้อง ปลาดุกแต้มสองมาแล้วครับ
น้ำนี่ล่ะ
แต้มสองมาแล้วครับพี่น้อง โอ้ ใส่เหลืองหุ้ยครับ กำหัด กำหัดครับ แจ๋วเลยครับพี่ หมานๆ ครับผม ลุ้นกันต่อครับ สองแต้มครับผม
รอบแรก
รอบแรกได้สองแต้มครับผม
สองแต้มใหญ่
สองแต้มใหญ่ครับ นี่ครับ
นี่นะ
ปลาดุกครับ
ขี้โม้กับเราอันจังน้อย
ปลาดุกนาครับ เหลืองอุ้ยหุยครับผม ไปครับ คลิปนี้ก็หาลุ้นนำกันอีกเทื่อหนึ่ง เข็งปลาเข็ง เข็งพี่น้อง ไซส์นี้กำลังป่นเลยนี่พี่น้องเอ้ย แต้มสองครับ ลองสอง ก็เข้าเปลี่ยนเบิด โอ้กะ มาทางพี่นี่มี บ่เห็นนี่แหม
อยู่วะ เอ้า ตัวใหญ่ก็เอาเข้า
โอ้ ใหญ่โพด กลืน
ตัวน้อยก็ตัวนั้น
โอ้ บ่กลืน เห็นดวงเบ็ดอยู่ โอ้ ตัวปลาเข็งครับพี่น้อง 3 นิ้ว อีพ่ออีแม่ปลาเข็ง สามแต้มนะครับ ไปลุ้นกันต่อครับผม เบิ่งตะวันเรากำ กำกะบ่ฮู้ เดี๋ยวครับ ลูก ปลาเนี่ยครับ ไป ไป โอ้ เข็งใหญ่ครับ ปลาเข็งใหญ่ครับ โอ้ ใหญ่ดีปลาเข็งกันเลย พ่ออีแม่ปลาเข็งครับ บัก 3 นิ้วพุ้นละครับนี่ ป๊าด นี่เนาะ เข็งใหญ่ครับ นี่ ตัวนี้ตอดปลดยังบ่แล้วอยู่ครับ ครับผม สรุปผลงานรอบสองครับ ได้ปลาเข็งใหญ่สองตัวนะครับ เข็งใหญ่สองตัวครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อครับเด้อ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม